Yeah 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 มันต้องมีตัวเลือกถึงมือจะเปื้อนด้วยเลือดดิน แม้ทางที่จะเดินมันจะมีแค่เชือกฉันก็พร้อมที่จะเข้าไปชิง ไม่ต้องรอใครปลอบใจถ้าเราพร้อมจะออกเดิน เราก็แค่ลงมือทำก็จะโดนใครใครก็มาเมินกันเพิ่มเติมมันต้องมีตัวเลือกถึงมือจะเปื้อนด้วยเลือดดิน แม้ทางที่จะเดินมันจะมีแค่เชือกฉันก็พร้อมที่จะเข้าไปชิง ไม่ต้องรอใครปลอบใจ ถ้าเราพร้อมที่จะออกเดิน เราก็แค่ลงมือทำมันจะโดนใครๆก็มาเมินกัน เพิ่มเติมแค่เราเริ่มใช้ความคิด เราก็ยังหาทางออกไม่ได้ เราต้องลงมือทำถึงตัวเราเองจะพบจุดที่รอดตายแค่เรานั้นต้องรอ ดูไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด อย่ามัวติดอยู่ในจุดที่มันต้องมานั่งรอคอยความเสียได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าตัวเรายังไม่พร้อมตาย เราก็ต้องเริ่มเผชิญและเหยียบทุกอย่างถึงเราจะเจอในความหมายแม้ชีวิตจะขาดเกินหรือเราต้องเดินทางขวากน้ำถ้ายังไม่เลือกทางเดินคือตัวเราเองอาจจะผ่านมันไปไม่ได้ถ้าไม่หาประสบการณ์เพิ่ม แม้เราจะเจอเรื่องร้ายๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ตัวเราเองจะผ่านมันไปไม่ได้ มันต้องมีตัวเลือกถึงมือจะเปื้อนด้วยเลือดดิน แม้ทางที่จะเดินมันจะมีแค่เชือกฉันก็พร้อมที่จะเข้าไปชิง ไม่ต้องรอใครปลอบใจ ถ้าเราพร้อมจะออกเดิน เราก็แค่ลงมือทำก็จะโดนใครๆก็มาเมินกันเพิ่มเติมมันต้องมีตัวเลือกถึงมือจะเปื้อนด้วยเลือดดิน แม้ทางที่จะเดินมันจะมีแค่เชือกฉันก็พร้อมที่จะเข้าไปชิง ไม่ต้องรอใครปลอบใจ ถ้าเราพร้อมที่จะออกเดิน เราก็แค่ลงมือทำมันจะโดนใครๆก็มาเมินกัน เพิ่มเติมเพราะชีวิตฉันเคยผิด โดนดูถูกเหยียบฉันจนเมตรถึงจะใช้เข็มทิศก็ไม่เจอทางออกถ้าเราไม่ใช้ความคิด ไม่ต้องรอใครบอก ถ้าครั้งหนึ่งเราเคยจนตอกมันก็คือบททดสอบในการที่เราจะต้องดำรงชีวิต แม้จะต้องโดนย่ำถ้ามัวแต่สำนึกผิด มันก็เป็นเรื่องซ้ำๆที่คนส่วนใหญ่ชอบเข้ามาทุจริต